สิบข้อง่ายๆ ลดเครียดได้อย่างชัดเจนค่ะ ความเครียดเกิดขึ้นได้กับทุกๆคนมากบ้างน้อยบ้าง ซึ่งสาเหตุก็จะมีแตกต่างกันอย่างเช่น จากการทำงานสิ่งแวดล้อมหรือสุขภาพของเรานะคะ ซึ่งอาการก็จะแตกต่างกันอย่างเช่น บางคนอาจจะมีการปวดคอหลังบ่าไหล่นะคะ ปวดนานมากรักษายังไงก็ไม่หายนะคะ หรือบางคนก็หลงหลงลืมลืมคิดมากเบื่องานนะคะ จนหดหู่ซึมเศร้าอยากอยู่คนเดียว หรืออาจจะคิดฆ่าตัวตายก็ได้นะคะ เรามาดู สิบ วิธีง่ายๆ ค่อยๆ แก้ไขไปจะลดความเครียดได้มีข้อหนึ่งค่ะ เชื่อว่าตัวเองมีความสุขง่ายค่ะนะคะ บอกตัวเองว่าตัวเองมีความสุขง่าย โดยเริ่มง่ายๆด้วยการยิ้มบ่อยๆค่ะ ยิ้มด้วยสายตาก่อนแล้วยิ้มด้วยปากนะคะ ลองยิ้มดูค่ะ สองค่ะ สร้างบรรยากาศรอบๆตัวให้ดีขึ้น โดยการเริ่มเป็นคนที่พูดเพราะๆนะคะ และเป็นผู้รับฟังที่ดีค่ะ สามนะคะ กระเพาะกับลำไส้คือสมองส่วนที่สอง เพราะฉะนั้นต้องดูแลกระเพาะกับลำไส้ให้ดี เริ่มง่ายๆด้วยการเคี้ยวอาหารให้ละเอียด มีสติระหว่างทานอาหารนะคะ และข้อสี่ค่ะ มีความสุขระหว่างการเดินทางค่ะ อย่าไปคิดว่าจะมีความสุขเฉพาะเมื่อถึงเป้าหมายแล้ว ระหว่างการที่เราจะไปสู่เป้าหมายให้เราเก็บเกี่ยวความสุขไปด้วยนะคะ ข้อห้านะคะ ฝึกให้มองว่าความหลากหลายเป็นเรื่องปกติค่ะ อย่ามองตัวเองเป็นศูนย์กลางค่ะ ให้ใจกว้างๆมองว่าทุกคนย่อมแตกต่างกันหกค่ะ ฝึกสมาธิง่ายๆด้วยการอ่านหนังสือก่อนนอนค่ะ จะทำให้เราหลับสบายมากเลย เจ็ดนะคะ ฝึกชื่นชมคนอื่นให้เป็นค่ะ ในแต่ละวันเราต้องชมคนให้ได้อย่างน้อยหนึ่งคนนะคะ แปดค่ะ ฝึกการหายใจนะคะ หายใจเข้าลึกๆพักไว้แล้วก็หายใจออกค่ะ จะทำให้เราคลายเครียดได้นะคะเอาค่ะ มีสตินะคะ มีสติ ถ้าเราจะโกรธปุ๊บรีบดึงสติเรากลับมาให้ทันทีเลยนะคะ และข้อสิบคือการออกกำลังกายค่ะ ออกกำลังกายจะทำให้ฮอร์โมนเราดีขึ้น